บัญชีวัด เพราะที่สี่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเกริ่นนำให้เราทราบว่า โดยเฉพาะบัญชีทุนวัดช่วยวัด บัญชี พุทธอุทยานนครสวรรค์เราทำมาแล้วนะครับ ทำมาแล้ว แล้วลงนามรับผลไปแล้ว นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเราสร้างอุทยานมาเนี่ย สร้างวัดพระสิทธาราม เป็นพระคณะสงฆ์สร้างนะครับ วัดพระสิทธาราม พุทธมณฑลประจำจังหวัดองค์พระใหญ่นี่จะสร้างมณฑปอีก100 ล้าน แล้วสร้างสำนักงานจังหวัดรวมถึงมหาวิทยาลัย คณะสงฆ์ก็จะเป็นเจ้าภาพหลักในการดำเนินการจัดสร้าง ใช้งบทั้งภาคบริจาคจากคณะสงฆ์แล้วก็พุทธบริษัททั่วไป ได้รับงบจากมหาวิทยาลัยได้รับงบจากภาครัฐอุดหนุนบ้าง รวมแล้วประมาณ 1,200 กว่าล้านบาท เราทำมาตั้งแต่ปี 2548 จนถึงปัจจุบัน ก็จากพวกเราเลยครับ ร่วมด้วยช่วยกัน ทำมากบ้างน้อยบ้าง เพราะฉะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พวกเราทำบุญบริจาคร่วมกันมานี้ไม่ได้ไปไหนครับ อยู่ในพุทธอุทยานนครสวรรค์ส่วนหนึ่ง ทำนุบำรุงพวกเราที่อาพาธและ มรณภาพ ในวาระนี้เพิ่มเติมครับ
ขออนุญาตพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณครับ ตึกสงฆ์นั้นหลวงพ่อพระสังฆาธิการที่ไปแล้วไม่ต้องมาติดต่อที่สำนักงานเจ้าจังหวัดนะครับ ไปติดต่อที่เคาน์เตอร์ที่ตึกสงฆ์ได้เลยนะครับ แจ้งชื่อฉายานามสกุลอายุพรรษา เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะส่งนะครับ ห้องพิเศษมีทั้งหมดอยู่ 5 ห้องนะครับ ตอนนี้ทางโรงพยาบาลขอไปใช้ 2 ห้องให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็ง เตียง 3 ล็อกนะครับ แต่ของคณะสงฆ์นั้นใช้ 1 ล็อกคือ 16 เตียงนะครับ ก็ถ้าเดี๋ยวเคาน์เตอร์พยาบาลจะส่งกลุ่มไลน์มาที่กองงานเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดนะครับ ในกลุ่มไลน์นั้นก็จะมีกระผมพระมหานครและพระครูนิทัศน์ภัทรศิธ